สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปรอดหรือเทานะ วันนี้ลิจะมาลอง cushion ของเกาหลีให้ดูกันนะ เป็นของแบรนด์ A:Concept นะคะ ได้มานานมากๆแล้วนะคะ จากร้าน Eveandboy นะคะ ที่อยากมาทำคลิปเพราะว่าชอบไอเดียการออกแบบของเขาอะคือมันเป็น cushion แบบพกพานะคะ คือสามารถที่จะเพิ่ม option ได้คือเราสามารถใส่ลิปสติกเนี่ยพกพาไปได้นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะ เนี่ยเสียบลิปเป็นอย่างนี้นะคะฟึบแล้วเวลาที่เราจะใช้อะเราก็เปิดออกนะคะ เปิดออกงี้ เห็นปะว่าลิปมันก็จะโผล่มาให้เราดึงดึงออกได้ง่ายๆนะคะ ถ้าแตะออกมาแล้วมันจะขาวหรือเปล่า อ่ะไม่ค่อยออกเลย นี่นะ โอ้ เพื่อนๆคงจะเห็นผลลัพธ์กันอยู่แล้วเนาะว่ามันค่อนข้างจะขาวเลยนะ แต่ว่าเนื้อเขาบางเบานี่นะ เกลี่ยง่ายด้วยแล้วก็ไม่ได้ให้อารมณ์แบบเป็น cushion ฉ่ำวาวสไตล์เกาหลีนะลิรู้สึกว่ามันให้ความรู้สึกที่ไม่ได้ matte เกินไปแล้วก็ไม่ได้ฉ่ำวาวอ่ะ เดี๋ยวจะลองให้ดูก่อนครึ่งหน้านะคะ ไม่ค่อยออกเลยอะ เป็น cushion ที่แบบว่าสไตล์บางเบามากเลยทุกคน มันไม่ค่อยปกปิดเท่าไหร่เลยอะเรียกว่ามันเป็น cushion ที่เหมาะกับคนที่ไม่มีปัญหาผิวมาก แล้วก็ชอบการแต่งหน้าว่าเป็นโทนธรรมชาติ เน้นความใสของผิว เน้นโชว์ผิวอะไรอย่างนี้นะคะ ยังเห็นรอยดำอยู่นะ รอยคล้ำอะไรเงี้ย ตรงนี้ต้องใช้คอนซีลเลอร์ช่วยนะ เดี๋ยวข้างนี้จะลงคอนซีลเลอร์นะคะ วันนี้ใช้ของ เอ็กซ์ อันนี้นะคะ อันเดิมเลยนะ ก็ลง cushion เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผลลัพธ์ก็อย่างที่เห็นนะ ตอนแรกลิคิดว่ามันจะต้องเทาแล้วก็วอกอะแต่พอใช้มาแล้วแบบ เฮ้ยตกใจมากๆเลยอะเออ แปลกดีอะเพราะว่า
ทีนี้นะคะเราไปดูหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ใน
อ้าว เดี๋ยวมาดูลิปของเขาบ้างนะคะ ลิปเนี่ยสามารถใช้ลงแก้มด้วยนะคะ แล้วก็ลงปากนะ มันจะเป็นโทนพีชพีช เอามาทาแก้ม ขอมาทาตาดีกว่า แต่ว่าเป็นโทนแบบสดใสสดใสหน่อย คือทารอบเดียวนะคะ ก็ยังกลบปากคล้ำไม่มิด แต่ว่าตัวเนื้อลิปเนี่ยมันจะมีความ moisture อยู่นะคะ ชุ่มชื่น ก็ถ้าเกิดใครที่ปากแห้งก็ทาได้นะคะ เดี๋ยวแต่งให้ครบก่อนนะ แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงบ้างเอ่ย คือลิไม่คิดว่าลิจะใช้ cushion ของเกาหลีได้นะเออ อันนี้คืออันแรกเลยที่เราใช้แล้วมันโอเค ไม่วอกไม่เทานะคะ ถ้าใครที่มีสีผิวคล้ายกัน เราชอบการแต่งหน้าแบบสไตล์แบบว่า บางๆ ใสๆอะไรเงี้ย ก็ลองหาใช้ดูนะ เบอร์ ยี่สิบสาม Natural Beige นะคะ ก็ขอสรุปนะคะว่า cushion ของ A:Concept นะคะสำหรับผิวลิกนะคะ ให้รอดนะคะ ทาแล้วไม่เทานะ คือลิกก็ตกใจเหมือนกันแหละ ไม่คิดว่าตัวเองจะใช้ได้นะคะ เพราะว่ามีแค่สองสีเองนะ มันเป็น cushion ที่ทาออกมาแล้ว ได้ผิวที่ดูเป็นธรรมชาติดีนะคะ คือดูไม่ไม่แตกต่างจากผิวเดิมของเรานะคะ มันเหมือนก็แค่ปรับสีของเราให้ดูผ่องขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็คงความธรรมชาติของผิวเราอยู่นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะไม่ได้ปกปิดอะไรเลยนะคะ คือจะเหมาะคนที่มีรอยดำเล็กน้อยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่มีรอยสิว รอยดำชัดเจนเนี่ย อันเนี้ยก็เอาไม่อยู่นะคะ แล้วก็ลิกชอบไอเดียการออกแบบ packaging ของเขานะคะ เป็น packaging ที่สะดวกในการพกพานะ คือเรามีทั้ง cushion แล้วก็มีลิปเนี่ยอยู่ในอันเดียวกัน แล้วลิปของเขาเนี่ยสามารถมาทาปากทาแก้มหรือว่าแต่งตาก็ได้นะคะ แต่ว่าราคาก็ค่อนข้างแพงนะ เพราะว่าตลับหนึ่งก็เก้าร้อยกว่าบาทแล้วนะ เออ ถ้าเกิดว่าน้องๆที่กำลังแบบเรียนอยู่อะไรเงี้ย แล้วแบบว่าไม่มีงบอะก็ไม่แนะนำนะ เพราะว่ามันราคาค่อนข้างจะแพงนะคะ เกิดว่าใครเคยใช้ cushion ของ A:Concept รุ่นนี้แล้วนะคะ ยังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยใต้คลิปนี้นะคะ ว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยคอมเมนต์ถามกันได้ใต้คลิปนี้เลย หรือว่าต้องการติดตามเพิ่มเติมติดตามได้ที่ Facebook Instagram นะคะ ชื่อเดียวกันเลยชื่อว่า Licktga ตรงนี้นะคะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาดูchannel ของลิกนะคะ เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
I'm crawling around, searching for higher ground. Can't see in front of me, my enemies have tried every possibility, ability to know if I can bleed. If that's what you wanted, you won't get it tonight.